โอเคครับเพื่อนๆ อันนี้เก็บบรรยากาศยามเย็นมาฝากกันสำหรับ ที่ผมพักอยู่นะครับผม มายด์เลิฟ นี่ นี่ เขาก็เริ่มก่อสร้างเพิ่มนิดนึงแล้วแถวๆนี้นะครับผม ตอนเย็นนี่ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวสำหรับ อากาศที่ค่อนข้างเย็นขึ้นมาประมาณสัก ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม องศาได้ นี่ผมอยู่ข้างบนเลยนะ จากพื้นนี่ก็ขึ้นมานะเพื่อนๆเนี่ย สูงเหมือนกันนะ ปีนขึ้นมานะผม มีทางขึ้นมา มาอยู่ที่ป้ายนี่ อยู่ที่ป้าย มายด์เลิฟ เห็นไหม วิวทะเลหมอก เนี่ย มันมีเขาเรียกว่า บรรยากาศที่ดีนะครับ แสงดีๆแบบนี้เอามาฝากเพื่อนๆกันว่ามันโอเค งานมีโดมด้วยเห็นป่ะ แล้วเจ้าอื่นๆ นี่ เอามาฝากกันนะ นี่ บรรยากาศยามเย็นที่นี่นะครับ ช่วงเช้าน่าจะมีหมอกลงเหมือนกันนะเนี่ย ดูแล้วน่าจะได้อยู่ นะครับที่นี่ ก็มีคนเล่นกันมากมาย เด็กน้อยต่างๆ นี่ เห็นไหม ฟึบฟึบฟึบ นี่
ไม่มีหรอกนอกจากทะเล
สุดยอดนะผมชอบตรงนี้แสงดี บรรยากาศมันเหมาะสม ประมาณนี้สำหรับวิวด้านบน นะครับ อันนี้คือทางที่ผมขึ้นมาเพื่อนๆนี่ ผมให้ดูทางขึ้นเลย เห็นไหม เนี่ย ขึ้นมานะครับผม สูงอยู่ <laughs> แล้วเราก็อยู่ข้างบน นะครับ โอเคประมาณนี้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมอัพให้ชมกันเรื่อยๆ สนุกสนานกัน ไปครับ